ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาย้อนดูหวยหุ้นเมื่อคืนก่อนนะคะ รัสเซียอังกฤษเยอรมันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ รัสเซียนะคะ ผลออกนะคะ เมื่อวาน ออกอยู่783กับ98นะคะ ผลเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัว8นะคะ บอกแล้วนะคะว่ามีกลับหัวเห็นไหมคะ เป็น98เฉยเลยนะคะก็พลาดไปอาจจะได้ตัวเด่นกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปอังกฤษนะคะ เมื่อวานอังกฤษผลออก 730 แล้วก็ 91 นะคะ เมื่อวานผลออกนะคะ ตรงนี้เข้า0นะคะ เข้าตัวเด่นเหมือนกัน ตัวนี้อย่างที่บอกว่าไล่ไม่ถึงนะคะ เราเจาะให้เน้นเฉยๆไปออก0 0330 นะคะ ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆถ้าใครไล่ก็อาจจะได้นะคะ ตรงนี้เนาะต่อไปเยอรมันนะคะ เยอรมันเมื่อวานนะคะออก 670 กับ 35 นะคะ ไอ้53 เนาะ เมื่อวานก็เข้า0นะคะ ตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ไล่นะคะ เราจับตัวเด่นให้นะคะ ต่อไปหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ผลออก 386 กับ 13 นะคะ ตัวนี้เข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัว 1 ตัวเดียวนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเราไล่นะคะ 1 2 แล้วก็ 1 3 เนี่ย เราก็อาจจะได้นะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆดูเป็นสถิตินะคะ ในการเสี่ยงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวดูนะคะ วันที่ 8 ของคืนนี้นะคะ 8 เดือน 4 63 นะคะ เราทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ขออนุญาตจัดกล้องก่อนนะคะ ให้เห็นชัดๆเนาะ รัสเซียนะคะ รัสเซียวันนี้นะคะ เด่นนะคะ มี 4 มี 5 มี 6 นะคะ เราจับ เจาะเด่นมี 4 5 4 6 6 5 นะคะ อย่าลืมตัวกันแล้วก็ 3 ตัวตรงนะคะ ดูก็เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปอังกฤษเด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 นะคะ เจาะ 1 2 1 3 แล้วก็ 2 3 ให้นะคะ เยอรมันเด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 เหมือนกันนะคะ เจาะ 1 2 1 3 แล้วก็ 2 3 ให้นะคะ ต่อไปหุ้นดาวโจนส์นะคะ เด่น 7 เด่น 8 เด่น 9 นะคะ เจาะ 7 8 7 9 8 9 ให้นะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเด่นตัวไหนลองลากจับดูนะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะได้ ผลที่ดีนะคะ ตรงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ